สวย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 
น้องเอ๋ย ปลาคาร์ฟสวยๆค่ะ ปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลย
ตัวหนึ่งน่าจะ 5-6 กิโลขึ้นหรือเป็น10กิโลก็มี
ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก สวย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 
นั้น
ปลาคาร์ฟหลาก
สวยงามมาก ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอันนั้นเป็นจ่าฝูงแน่ๆเลย สวยสวยสวย
สวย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 
ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอันนั้นเป็นจ่าฝูงแน่ๆเลย สวยสวยสวย
น้องเอ๋ย ปลาคาร์ฟสวยๆค่ะ ปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลย
ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอันนั้นเป็นจ่าฝูงแน่ๆเลย สวยสวยสวย
โอ้ ตัวนี้ตัวบะแอบเลย ตัวบะแอบเลยค่ะ สวย
ตัวหนึ่งน่าจะ 5-6 กิโลขึ้นหรือเป็น10กิโลก็มี
ปลาคาร์ฟหลาก
เพลิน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  สีขาว สีขาว สีขาวเงินเงิน โอ้โหโอ้โห ปลาคาร์ฟหลาก ตัวใหญ่ใหญ่ งามงาม กลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่ม โอ้ยชอบตัวสีเหลืองเหลืองสีเหลืองเหลืองทองสี สวยๆ ช่วยผ่อนคลายพี่น้องเอ้ย สวยจริงๆค่ะ ปลาคาร์ฟหลากเพลิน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  สีขาว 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 เงินเงิน เอาภาพสวยๆ เผื่อจะช่วยให้ทุกท่านผ่อนคลาย ปลาคาร์ฟสวยๆพี่น้องเอ้ย ปลาคาร์ฟสวยๆค่ะ ปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลย สวยจริงๆค่ะ น้องเอ้ย ปลาคาร์ฟสวยๆค่ะ ปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลย
โอ้ตัวนี้ตัวบะแอบเลย
ตัวบะแอบเลยค่ะ สวยๆ สวยงามมาก ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอันนั้นเป็นจ่าฝูงแน่ๆเลย สวยๆสวยๆ สวัสดีค่ะอุ้ยมาแล้ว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 ใกล้ใกล้มาใกล้มาใกล้ สวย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  สวยสวย เอาภาพสวยๆ เผื่อจะช่วยให้ทุกท่านผ่อนคลาย ปลาคาร์ฟสวยๆตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอันนั้นเป็นจ่าฝูงแน่ๆเลย สวยสวยสวย ทองนั่นจังเลย สวยงาม ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก น้องเอ๋ย ปลาคาร์ฟสวยๆค่ะ ปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลย เอาภาพสวยๆ เผื่อจะช่วยให้ทุกท่านผ่อนคลาย ปลาคาร์ฟสวยๆ
กลุ่มนั้นกลุ่มนั้น
สวยจริงๆ
เพลิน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  สีขาว สีขาว สีขาวเงินเงิน สวัสดีค่ะโอ้ยมาแล้ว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 ใกล้ใกล้มาใกล้มาใกล้ กลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่ม โอ้โหโอ้โห ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก นั้น มี นะนี่ก็สวย สวยไปคนละแบบ
สี สวยๆช่วยผ่อนคลายพี่น้องเอ๋ย
ทองนั่นจังเลย สวยงาม สวยสวย
สี สวยๆช่วยผ่อนคลายพี่น้องเอ๋ย เอาภาพสวยๆ เผื่อจะช่วยให้ทุกท่านผ่อนคลาย ปลาคาร์ฟสวยๆพี่
ทองนั่นจังเลย
สวยงาม สวัสดีค่ะ โอ้ยมาแล้ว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 ใกล้ใกล้มาใกล้มาใกล้ โอ้โหโอ้โหตัวหนึ่งน่าจะ 5-6 กิโลขึ้นหรือเป็น10กิโลก็มี เพลิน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  สีขาว สีขาว สีขาวเงินเงินอ๋อ ปลาคาร์ฟสวยๆค่ะ ปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลย เอาภาพสวยๆ เผื่อจะช่วยให้ทุกท่านผ่อนคลาย